สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เมนูแมวจะมาทำเมนู นี่ค่ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนใส่เห็ดฟางใบมะขามอ่อนนะคะ อันนี้กระดูกแบบอ่อนๆเลยเราได้มานะคะ แล้วก็ได้เห็ดฟางมาด้วยสวยมากเลย วันนี้ไปตลาดมาเลย วันนี้มีแล้ว50 บาทนะคะเนี่ยถ้วยหนึ่งเขาขายเป็นจานเนาะจานละ20ถ้า3จาน50เรามา3จานเลย เอาลูกกลมๆค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงเนาะก็มีหอมผักชีผักชีใบเลื่อยนะคะ หอมแดง แล้วก็มีขิงข่าตะไคร้มะกรูดเครื่องต้มยำเราเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่กันเลยนะคะ เครื่องปรุงเราก็คือพริกมะนาวนะคะ น้ำปลาซอสปรุงรสผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ใช้พริกป่นเราอยากกินพริกป่นเนาะแล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วยต้มแซ่บนี่ค่ะน้ำมะขามอ่อนเราเก็บต้นทางเข้าหน้าบ้านเนาะรอบนี้ได้น้อย อากาศหนาวมะนาวค่ะแล้วเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำเราตั้งไว้แล้วเดือดแล้วค่ะ เริ่มทำกันเลยแรกเราก็ใส่นะคะ หอมแดงทุบบุเนาะรากผักชีเพราะเราใส่ผักชีอยู่แล้วเราก็ไม่ให้เสียเปล่าขอใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกขี้หนูซอยเลยเนาะต้มไปเลยให้แซ่บๆโอเคน้ำเราเดือดกระดูกหมูอ่อนเราจะต้มแป๊บเดียวเนาะเขาอ่อนมากเลยอ่อนแบบเคี้ยวกรุบกรุบน้องหนูอ่อนมากเลยเคี้ยวกรุบกรับนี่นะคะน้ำเขาจะเดือดอยู่แล้วเนาะหอมสักพักหนึ่งให้เครื่องหอมขึ้นหอมทั้งพริกหอมกระเทียมเอ้ยหัวแรง <coughs> เป็นไงคะ <laughs> ฉุนพริกหอมเลยไหลไขหวัดดีค่ะเหมือนอบสมุนไพรเลยนี่ค่ะพอน้ำเดือดเนาะเขาเดือดอยู่แล้วเราให้เขาเดือดพล่านเลยเนาะขอใส่กระดูกอ่อนเลยนะคะเนี่ยอ่อนมากเลยซื้อในตลาดเนาะอ่อนแบบเคี้ยวกรุบกรับเลยโอเคค่ะแล้วก็ใส่ได้เลยต้มทีเดียวเลยเนาะกินได้ทั้งวันโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วเขาปิดฝาให้เขาเดือดพล่านก่อนเนาะ ค่อยใส่เห็ด เราให้เขาเดือดสักนิดนึง ค่ะ พอน้ำเขาเริ่มเดือดนะคะ เราปิดฝาเนาะให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่ง5 นาที เราก็ใส่เห็ดฟางเลยนะคะ เห็ดฟางที่เราหั่นแล้วเนาะ เลือกลูกกลมๆกำลังเริ่มบานเนาะ ร้านนี้เห็ดสวยมากเลยในตลาดสดสุรินทร์ นี่ค่ะ ใส่เลย แล้วเราก็จะปิดฝาให้เขาเดือดอีกสัก5 นาทีเนาะ แล้วเราก็จะคนกันไม่ได้ เพราะว่า ล้นกระทะ ล้นมากเลย ชอบกินเห็ด นานๆไปเนาะเจอ ซื้อเลย นี่ค่ะ อันนี้สรุปต้มกระดูกอ่อนหรือต้มเห็ดฟาง น้ำกระดูกอ่อนเขาออกเนาะ น่าจะหวานน่าดู นี่ค่ะ เราให้เห็ดเขาเดือดอีกสัก5 นาทีเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าเห็ดเราเดือดให้สัก5 นาทีแล้วเนาะ พอ5 นาทีเห็ดเราสุกเนาะเพราะเห็ดต้องสุก เราก็ปรุงได้เลยค่ะ ผงปรุงรสเนาะ ประมาณ1ช้อนชา เอ้ย1ช้อนโต๊ะ หรือแต่ที่ชอบเลย ใครชอบเยอะก็จัดการเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลา ทีเดียวเลยค่ะ สามไปเลย ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ อันนี้ให้เข้มข้นหอม ต้มผัดแกงทอดใส่ได้ทุกอย่าง โอเค ว่าเราจะให้เค็มทีเดียวไปเลยเนาะ เห็ดน่ากินมากเลย <laughs> กระดูกอ่อนก็กำลังดี เรามาชิมกันเลยนะคะ ชิมกันเลย เห็ดเราสุกแล้วกำลังสวยเลย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก เค็มอะไรกำลังดีเนาะ ตามด้วยเห็ดเราสุกแล้วเนาะ เราก็ เปิดไฟอ่อนๆเนาะ ก็เลยใส่ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยนะคะ ที่เราซอยไว้แล้ว แล้วก็นี่ค่ะ กะเพรานะคะ แล้วก็ใบยอดมะขามอ่อนนี่ค่ะ เราเก็บหน้าบ้านเลย เปิดไฟให้มันเดือดๆหน่อยเนาะ น่าทานไหมคะ ตามด้วย เดี๋ยวเราจบท้ายด้วยมะนาวนะคะ เราก็จะบีบมะนาวเลย โอเค มือนี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยตักเม็ดเล็กๆออกได้นะ เม็ดน้อยๆ แต่ถ้าใครชอบขมนิดๆก็กินเม็ดได้เนาะ เราใช้ลูกครึ่ง ลูกใหญ่มาก มือล้างแล้วนะคะ เรากินเองเลยเฮ้ย พี่มาเลย พี่บินมาเลย พี่หอมมะนาว หอมมากเลยค่ะ ใส่ทีเดียวเลยนะคะ ลงทีเดียวเลย นี่ค่ะ ให้เดือดนิดนึง สีสันน่าทานมาก ให้เขาตักเม็ดมะนาวออกก่อนนะคะ อาจจะมีหลงบ้างเนาะ ลูกมันใหญ่ มันอยู่ลึก นิดหน่อย นิดหน่อย โอเค ใช่ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ใส่เห็ดฟางใบมะขามอ่อนนะคะ เรานะคะ ขอชิมแล้วขอคนแป๊บหนึ่ง โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งร้อนทั้งแซ่บเลยค่ะ โอ้ย อร่อยมาก หอมใบกะเพราด้วย โอเคค่ะ เสร็จแล้ว มื้อนี้ของเรา กระดูกหมูอ่อนมากเลยอะ กระดูกอ่อนๆขาวๆ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ แป๊บเดียวเอง ลองทำทานด้วยนะคะ ซดน้ำร้อนๆเนาะ อากาศเย็นๆ ช่วงนี้หนาวมา 2 วันแล้ว โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่องเมนูแมวน้องใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อาจพูดผิดพูดถูกพูดอะไรไปบ้าง ก็ขออภัยขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้ของเราสำหรับวันนี้ กับบรรยากาศ เย็นสบายสบายเนาะ ของทุ่งนาเขียวชอุ่ม เดี๋ยวเสร็จกับข้าวนี้ก็ต้องไปรดน้ำพี่บอล ไปดูพี่บอลเขานะคะ โอเคค่ะ ก็ทำกับข้าวก่อนมืดเนาะ เราก็กินได้ทั้งวันพรุ่งนี้อีก ทำไว้เลยทีเดียว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า